ผมเป่าเนี่ยกี่คนหนึ่งนะ ผมพูดให้อาจารย์ไตฟังยัง
เจ็บที่สุดเนาะ
เป็นก้อน เป็นก้อนตรงลิ้นปี่อาจารย์ไต
ก้อนอะไรนะ
เป็นก้อนเนี่ย เป็นก้อนเนื้อตรงลิ้นปี่เนี่ย
ลิ้นปี่
ตรงใต้ลิ้นปี่นิดนึงอ่ะ เป็นก้อน เป็นก้อนเลยครับ จับไปเนี่ย จับไม่ได้เลยครับ จับแค่สัมผัสเนี่ยแกจะร้องโอ๊ยทันทีเลย แกเจ็บ
เดี๋ยวลองนั่งพับเพียบดู นั่งได้ไหม
ทีนี้แกก็นอนเนาะ แกมีความทุกข์แกมาก แกกลัวเป็นมะเร็ง เพราะว่าพ่อแม่แกเป็นมะเร็งตายไง ผมไปเจอ พอดีบังเอิญผมรู้จักกับลูกสาวแก
เปลี่ยนข้าง
เคยใคร มีหมอที่สองเลยที่นวดเจ็บ
ผมเป่า ผมก็เลยเป่าให้อาจารย์ไต
ตั้งแต่ปี 5
ผมว่าผมจะเป่าธาตุให้คุณแม่ ผมว่าอย่างนี้เนาะ
เข็ด
พอผมเป่าเนี่ย นี่แหละเคสที่ผมเพิ่งเจอครั้งแรกนะ
เออ
เป่าคุณแม่บอกว่าเหมือนอะไร เหมือนไฟวิ่งออกจากร่างกายเลย แกว่าร้อนตามแขนตามขาร้อนมากๆ แกว่าเนาะ
อืม
นี่แหละครั้งแรกเลยนะที่ว่าร้อน แกว่าร้อนแสบร้อนเลย มันวิ่งออก มันวิ่งออกตามแขนตามขาตามหูตามร่างกายวิ่งออกหมดเลย
โอ้
พอผมเป่าเสร็จผมก็เลยว่าแม่ลองจับดูที่มันหายเจ็บยัง มันอาการดีขึ้นไหมเนาะ บอกว่ามันนุ่มขึ้นไหม ผมก็คือมันก้อนประมาณนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งเท้าเนี่ย พอผมเป่าเสร็จแล้วอาจารย์ไตแกไปจับ อัศจรรย์มากเลย หักก้อนนั้นหายเลยอาจารย์ไต
อุ้ย
ก้อนหายเลย เดี๋ยวนั้นเลย
โอ้
หายไปเลย
ว้าว
ผมก็เลยว่าแม่เขาถาม แม่เขาก็มาเรียนนี่แหละ เขามาเรียนแพทย์แผนไทยนี่แหละ เขาเป็นนักแพทย์แผนไทยรักษาคนนี่แหละ เขาทำยาให้คนกินไง แกบอกว่าเวลาตัวเองเป็นอ่ะ เออ ก็ไอ้ฝุ่นเข้าตา ผงเข้าตา เอาออกให้ตัวเองไม่ได้ เอาออกให้ได้แต่คนอื่น
คนป่วย คนไข้เนี่ยก็คือเป็นแพทย์แผนไทยด้วย
ใช่ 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 เป็นคนรักษาคนน่ะ อ๋อ เป็น อสม. หัวหน้า อสม. หมู่บ้านน่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อำเภอบ้านหนองมะเขือ
มันจา บ้านหนองมะเขือ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อำเภอบ้านแฮด
อำเภอบ้านแฮด
อำเภอบ้านแฮด เออ บ้านไผ่ บ้านไผ่
อ๋อ จังหวัดขอนแก่น
เดียวกับเอกสมรัก
อ๋อ ใช่ ครับ ครับ โอ้
ก็
Amazing
หายเดี๋ยวนั้นเลย หายเลยอาจารย์ไต
ว้าว
หายเลย ผมก็ยังงงอยู่ แกก็เลยถามว่า ไอ้แม่เป็นอะไร เอ้า แม่ ไม่มีอะไรหรอกแม่ ผีกิน ผีกินแม่ ผมว่าอย่างนี้
โอ้
ไม่มีอะไรหรอก ผีวิญญาณ พวกผี พวกเจ้ากรรมนายเวรพวกนี้ไง มันรุมไง เพราะว่ามันเป็นลมร้อนออก ลมร้อนตอนนั้นครับ
ครับ
แกก็บอกว่าแกไปหาหมอละหลายหลายแห่งแล้ว หมอก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจ ยังไม่ คือยังไม่ทราบผล แกก็ทรมานจิตใจเนาะ แกก็กลัวแกเป็นมะเร็งตาย
ครับ
โอ้
โอ้
ได้
ถึงว่า
นอนได้ไหม
มหัศจรรย์มาก
ก็ไม่
นี่แหละเคสนี้แหละผมเพิ่งเจอแบบ
จะเดินทั้ง
จะว่าเอาร้อนร้อนลูกร้อนร้อนร้อนแม่ร้อนตามแขนตามขาแกน่ะ
ตึง
อืม
นี่ใครเป็นเรื่องเส้นเลือดในสมองเนี่ยมาหาผมเลยผมบอกบุญหน่อย
ได้ครับ
ต้องเดินครับ
ผมรักษานี่จารย์ไตพี่สาวผมนี่ลูกพี่ลูกน้องผมนี่ ไปนอนโรงห้องไอซียู10 กว่าวัน เจ้าให้จารย์ไตออกมาผมรักษาปากเบี้ยวเลยปากเบี้ยวคิ้วตก
อืม
ผมรักษาอาทิตย์เดียวปากหายเบี้ยวเลย
โอ้
ปากตอนนี้ทำกับข้าวอะไรได้เหมือนคนปกติทุกอย่างแล้วไปเที่ยวไปอะไรได้แล้วหมดแล้ว
นี่มัน
ว้าว
คืนไม่นอนมาเป็นสิบ
อาทิตย์เดียวเองนะผมเสียมากเลยตัวนี้
ครับ
หลังมันติดตัว
โอ้อนุโมทนาครับ
อาการเนี่ยดีอาการจะดีขึ้นทันตาเลย
อือหือ แล้วมีเคล็ดลับในการเป่ามหาระงับรักษายังไงบ้างครับ
ผมไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกมีแต่ความปรารถนาดีอยากให้คนไข้หายป่วยแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
โอ้สาธุสาธุ
ไอ้เมื่อเช้าพระโทรเข้ามาบอกว่าแม่ดีขึ้น
อ่า
แม่ขึ้นดีเสียงท่านดีใจมากท่านว่าท่านไม่กล้าเป่า
อืม
ท่านไม่กล้าเป่าท่านกลัวท่านว่างั้น
ครับ
ก็เลยผมก็เลยบอกว่า หลวงพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเป่าไปเลยวิชาดีผมก็เลยบอกว่า หลวงพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเป่าไปเลยวิชาดี